ส่งงานครับ Honda Freed นะฮะ เดิมสนิท ล้อเดิมท่อเดิมนะฮะ คันนี้ remap เอ้ยคันนี้จูนน้ำมัน E20 นะฮะ ก็คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ Freed มีเรื่องเกียร์เปลี่ยนไวคันเร่งลึกเร่งแซงไม่มีกำลังนะฮะ จัดการให้หมดเลยนะครับ คนละทรงกลับบ้านแน่นอนนะฮะ Freed คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Y Band ตัวจัดส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับไป ล้อเดิมท่อเดิมนะฮะ โอเค จะ110แล้วนะฮะ Freed นะครับ <coughs> มีปลายท่อใบหนึ่งก็จะดีกว่านะฮะ ท่อเดิมมันอั้นมากนะครับ ท้ายก็จะไหลหน่อยนะฮะ โอเค พีจูนนะฮะ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นที่ทำ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการในงานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์ P จูน remap Honda แล้วก็ 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Freed นะครับ โปร 5,000 remap น้ำมัน E20 นะฮะ แก้คันเร่งหน่วง แก้ไม่มีกำลังนะครับ แก้เกียร์เปลี่ยนไวนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ